สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง ห่างหายไปหลายมื้อ ใส่กล่องอัดเด้อมื้อนี้เพราะว่ามือถือมันบ่ค่อยผ่านเสียงมันบ่ค่อยมี มามื้อนี้นางเอกพามากินขนมจีน ตีนไก่ โอ้ย อันแพ้เครื่องสำอางค่ะ แพ้มาสคาร่าตาเป็นตุ่ม ไปทำธุระมาวันนี้ ไปต่อวีซ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ มาเด้อมาเด้อ อืม อืม พอดีตีนไก่เหลือ มา ฝนตกเบิดมื้อเลยค่ะมื้อนี้อืม หน้าดำคือเหลืออยู่กล่องอันเนี้ยเว้ย อืม อืม กินกัน อวบ อืม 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 อย่าไปเล่นแว่นพ่อลูก Thank you Thank you อืมอืม อืม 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 อยากลูก หิว ลูกตื่นพอดีว่ะอืม ว่าแต่อัดคลิปก็ยากเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ฝนตกบนมือเลยมันเนี่ย ใส่พริกด้วย พรุ่งนี้มีเรียนภาษา เรียนอาทิตย์ละสอง สองครั้ง อังคารกับพฤหัส อืม ไปเฮ็ดวีซ่ามาได้สามปีค่ะพี่น้อง ได้สามปีก่อน ครั้งต่อไปแบบว่าติดตามลูกได้เป็นสิบสิบแปดปีหรือยี่สิบปีเนี่ย <laughs> เขาบอกมาแบบนี้นะคะ แต่พอได้สามปีแล้ว เราต้องไปเรียน เขาก็จะมีโรงเรียนให้เรียนนั่นแหละ เขาก็อยากให้รู้เรียนรู้ภาษาบ้านเขาเรียนรู้เกี่ยวกับอันสงครามประวัติศาสตร์ความเป็นมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศเขานะอืม แต่ละคนไม่รู้จะเหมือนกันหรือเปล่าเขาก็บอกมาสิ ก็อยากให้เขาเว้าภาษาแบบ บ้านเขาเนี่ยแบบ fluently เลย คล่องแคล่วอย่างเงี้ยไปเรียนที่หลังเอา แต่ที่วินนี่เรียนเนี่ยวินนี่เรียนแบบ เรียนพิเศษเอาบ่แม่นบ่ได้เกี่ยวกับที่เขาอั่นจัดให้นะแม่เขาเอิ้นอิหยัง เดี๋ยวน้องโซเฟียเขาโรงเรียนก่อนจังไปเรียนนั่น อ่าเป็นเขาเรียกอะไรวะ ที่เป็นกฎเขาที่เขาให้เรียนนะแม่ วินนี่บ่ค่อยรู้เรื่องหรอกสามีเฮ็ดให้เบิดทุกอย่าง ถ้าเฮ็ดอันวีซ่าติดตามผัวนะเฮาสิต่อวีซ่าอันทุกสามปีทุกสามปีแต่ว่าถ้าเฮ็ดแบบว่าติดตามลูกเลยมันสิได้ระยะยาวเป็นสิบปีแบบจั่งซี้นะแม่จ้ะ ถ้าไม่เปิดทีวีหล่อ บ่ได้กินข้าวค่ะพี่น้อง เราให้ดูช่วงที่เรากินข้าวแค่นั้นน่ะอืม ยากเมื่อยเลี้ยงลูก กำลังกำลังยาก อืม มืดมามืดมาเลย ตกเบิร์ดมือเลย ไม่ได้พาลูกออกไปเล่นเลยทีนี้ เบิ่งข่าวตามบ้านเฮานะโอ้จะมันบ่ได้หลับบ่ได้นอนคือกันวินนี่ข่าวน้องชมพู่นะโอ้ยเอาซะจนอีวินนี่ บ่เป็นอันทำอีหยังเลย อืม คนสมัยคุมื้อนี้มันหากินง่ายเด้อพี่น้อง เมื่อก่อนนะวินนี่นะมักบริจาคเงินดีดี เวลาเขาเอาลงเฟซแบบอันเกี่ยวกับเป็นรูปผู้เฒ่าเป็นรูปเด็กพิการ อืมจังซั่นจังซี่นะวินนี่โอนให้อันตลอดเด้ พอมารู้ทีหลังว่าโอ้เดี๋ยวนี้คนมันหัวหมอเนาะ มันจักเอารูป ผู้ใดมาเฮ็ดแบบว่าให้เฮาสงสารให้เฮาโอนเงินนะพวกโอนไวทั้งหลายแหล่นั่นน่ะเขาได้เงิน อีหลีเด้ อืม เดี๋ยวนี้เขาก็ เริ่มรู้ทันคนแล้วนะพี่น้องนะโลกโซเชียลบางทีจักเอารูปคนพิการเอารูปนั่นรูปนี่แบบโอ้ยน่าสงสารถ้าไผที่ตวนก็อันโอนเงิน อันเลขที่บัญชีนั่นนี่อย่างเช่นนะเฮาน่ะโอนดีดีเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้รู้แล้วเดี๋ยวนี้ต้องระวังดีๆสิโอนเงินบริจาคอีหยังก็ได้พี่น้องเบิ่งมันดีๆ คนมันหัวหมอเด้นะ ต้องมั่นใจอีหลีเด้อแบบอืม โดนมาแล้วดอกว่า ด้วยความที่เฮาสงสารคนเฮาอยากช่วยจังซี้แต่บางทีเฮาบ่รู้ว่ามันเป็นพวกมิจฉาชีพบ่จั่งซี้เนาะ หืม ก็สิเฮ็ดคลิปแน่บ่ได้เฮ็ดคลิปแน่เด้อพี่น้องจริงจริงๆสามีบ่อยากให้เฮ็ดแล้ว YouTube นะอืม มันบอกว่ามันเสียเวลา เฮ็ดอย่างอื่น วิธีก็แบบ เฮ็ดเล่นๆหัวป้ามันก็พอได้เงินน่ะแหมพี่น้องอืมแต่ผัวบ่อยากให้เฮ็ดผัวว่าเอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่าว่าซั่น วิธีก็เลยแบบผุดๆโผล่ๆในเด้อช่วงนี้ ไปแล้วจ้ะ คุณหอดสุกูสุคนนะมันยาวคลิป ไปแล้ว ห่างหายไปหลายมื้อ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย